เมนูเช้านี้ค่ะ ทุกคน ต้มจืดนะคะ ไข่เจียวชะอมค่ะ แล้วก็จะมีปลาทูทอดนะคะ ต้มจืดนำมาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน น้ำเดือดแล้วแล้วก็ใส่หมูปั้นเป็นก้อนๆนะคะ หมูปั้นเป็นก้อนๆนี้ก็จะอร่อยมากๆเลยนะทุกคนคือทุกชอบมากเลยค่ะ ยิ่งใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะทุกคน พอหลังจากนั้นนะคะทุกคนเราก็ใส่เห็ดหอมนะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็ผักกาดขาวนะคะแล้วก็แครอทค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ เยอะๆเลยค่ะชอบ ผักเยอะๆกินแล้วมีประโยชน์ค่ะทุกคน แครอทนะคะ ใส่เพิ่มสีสันสวยงามอ่ะน้ำเดือดแล้วค่ะทุกคน ต้มมันไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้ผักมันได้ที่นะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาชิมน้ำซุปดูนะคะ ว่ามัน รสชาตินัวแล้วหรือยัง ใส่เต้าหู้ไข่ลงไปเลยค่ะทุกคน ชอบก็ใส่เยอะๆ คนๆๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะปรุงแล้วนะคะ เราก็จะใส่วุ้นเส้นค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เราปิดแก๊สนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีนะคะ อ่ะวุ้นเส้นยังไม่หมดนะคะทุกคน เพราะว่าชอบค่ะ คนๆๆก่อนนะคะ โคเรโคเรค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะทุกคนเราก็ใส่ผักชีโรยหน้าลงไปค่ะ อร่อยไม่อร่อยอ่ะ สวยไว้ก่อนค่ะ อ่า ได้แล้วนะคะ สวยไหมคะทุกคน รสชาติว่ากันทีหลังค่ะทุกคน พอหลังจากนั้นนะคะทุกคน หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว คุณผู้ชายค่ะ ที่นั่งรออยู่เฉยๆนะคะ มาตักไปค่ะ
เส้นเยอะๆผักด้วยเต้าหู้ด้วย
รออยู่ตั้งนาน
เออ
พอเสร็จแล้วนะคะทุกคน
เอาเต้าหู้เยอะ
ตักไปเลย
ๆไป
พอหลังจากนั้นนะคะทุกคน คุณเธอก็กินอย่างเดียวค่ะแบบว่า ไม่เรียกเลยค่ะ